SUZUKI XL7 รถยนต์ Multi-Dynamic Crossover เข้มดุดัน เต็มขั้นกับระบบความปลอดภัย พร้อมลุยทุกเส้นทาง เติมเต็มชีวิตที่ท้าทาย สู่จุดมุ่งหมายที่ไร้ขีดจำกัด สัมผัสได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม รถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศนะครับ It's Hara It's me เป็นตัวคุณในแบบที่เป็นคุณกับ Hara Jeans พบกับ Hara Jeans ได้ทุกสาขาทั่วประเทศ พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดเริ่มที่ 30% สนใจสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ มาแล้วกับนักเตะระดับตำนานที่ทุกคนรอคอยกับ คลาส Icons พร้อมให้ทุกคนได้สัมผัสแล้วเฉพาะที่ FIFA Online 4 เท่านั้น คลิกโหลดทิ้งด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนเข้าสู่ 5 ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเช้าวันอาทิตย์ที่สดใสนะครับกับ 5 นาทีปีศาจแดง เราหวังว่าฟอร์มของยูไนเต็ดจะสดใสตามไปด้วยนะครับ พร้อมรับกับ 3 แต้มแรกกับไบรตันครับ ที่แม้ว่าฤดูกาลที่แล้วในยูไนเต็ดจะบุกไปแพ้ที่เอเม็ก0-4นะครับเป็นเกมที่น่าจะลืมจริงๆครับ แต่ว่าทีมก็เอาชนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้ 2-0 นะครับ และเราก็อยากจะรักษาผลงานที่ดีในบ้านกับไบรตันเอาไว้ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะเรื่องของเกมนัดนี้ในช่วงท้ายนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไปตามข่าวที่น่าสนใจกันก่อนนะครับ เริ่มที่เวนรูนี่ครับที่เขียนคอลัมน์ใน The Times ครับสนับสนุนแนวคิดที่ว่าถ้าคริสเตียโนโรนัลโดต้องการย้ายทีมเนี่ยเราก็ควรจะปล่อยเขาไปนะครับ และควรไปหากองหน้าที่พร้อมสำหรับการสร้างทีมในระยะยาว เพราะยูไนเต็ดทีมนี้ยังไม่ใช่ทีมที่พร้อมสำหรับการลุ้นแชมป์ลีกนะครับ ฉะนั้นนี่ไม่ใช่ทีมที่ลงตัวสำหรับคริสเตียโนณเวลานี้ครับ อีกหนึ่งประเด็นก็คือเวนเนี่ยได้ไปที่แคริงตันในช่วง pre-season นะครับ แล้วก็ได้พบกับสตีฟแมคคาเรนเขาพบว่าบรรยากาศเนี่ยเป็นไปด้วยดีครับ เทนฮากพยายามจะเปลี่ยนบรรยากาศในการทำงานในแต่ละวันนะครับ เพื่อเป้าหมายสูงสุดคือให้นักเตะยูไนเต็ดแสดงผลงานในสนามให้ดี และก็เล่นเป็นทีมให้ได้ครับ ซึ่งไม่เกิดขึ้นเท่าไหร่ในฤดูกาลก่อนนะครับ โดยเฉพาะในช่วงท้ายฤดูกาลที่ราฟ ฟรังนิกคุมทีมนะครับ เทนฮากพยายามจะติดตั้งอัตลักษณ์หรือว่า DNA ในแบบของเขานะครับ ใส่ไปในตัวของนักเตะ ซึ่งเราก็น่าจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงจริงๆในสนามเริ่มจากคืนนี้เลยครับลอรี่วิทเวลครับผู้สื่อข่าวระดับ tier หนึ่งจาก The Athletic นะครับเล่าให้ฟังว่าเทนฮากเองเนี่ยชื่นชอบดิโอโกดาโลมากๆนะครับโดยเฉพาะความหัวไวและความเข้าใจในแท็กติกที่รวดเร็วนะครับยิ่งไปกว่านั้นดาโลเนี่ยยังทำคะแนนกับเทนฮากด้วยการเริ่มเร่งความฟิตเร็วในช่วงพักเบรกซีซั่นที่ผ่านมา ใช้เวลากับการเรียกความฟิตในศูนย์กีฬาในโปรตุเกสนะครับซึ่งนั่นทำให้เขาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ลงสนามต่อเนื่องให้กับยูไนเต็ดอย่างน้อยก็ในเวลานี้นะครับขณะที่แอนดี้มิเทนนะครับผู้สื่อข่าวรุ่นใหญ่สายสโมสรก็ระบุว่าคริสเตียโนเองเนี่ยได้ซ้อม session พิเศษร่วมกับอเลฮันโดร กานาโชและก็บรูโน่ เฟอร์นันเดสด้วยนะครับโดยกานาโชที่ไม่มีชื่อในเกมชุด U21 นัดล่าสุดและหมายความว่าเขาอาจจะมีชื่อในทีมชุดใหญ่เนี่ยก็ซ้อมได้น่าประทับใจทีมโค้ชนะครับฉะนั้นถ้าซ้อมได้ดีแบบนี้เนี่ยโอกาสลงเล่นอย่างน้อยในฐานะตัวสำรองก็พอมีเลยนะครับแต่ว่าจุดที่น่าสังเกตคือเซดานอิกบาลไม่มีชื่อในทีมชุดเล็กเช่นกันนะครับฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะได้เห็นอิกบาลแล้วก็กานาโชเป็นทีเด็ดบนซุ้มนั่งสำรองก็ได้ครับมาถึงข่าวคราวการซื้อขายย้ายทีมนะครับเริ่มที่ประเด็นที่หลายท่านเบื่อครับ แต่ว่าผมก็ต้องขอรายงานนะครับ ก็ต้องขออภัยสำหรับหลายท่านที่เบื่อนะครับ กับเรื่องของแฟรงกี้เดยองนะครับ ต้องยอมรับว่าตอนนี้กระแสของเชลซีมาแรงจริงๆนะครับเฟอร์นันโดโปโลผู้สื่อข่าว tier 2สายบาซ่า จากมุนโดเดปอร์ติโบระบุนะครับว่าตัวนักเตะอาจจะเลือกเชลซีที่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็มีโอกาสลุ้นถ้วยรางวัลมากกว่ายูไนเต็ดแม้ว่าปีศาจแดงเนี่ยจะมีเอริกเทนฮากซึ่งชื่นชอบในตัวของแฟรงกี้เดยองก็ตามนะครับขณะที่เคราร์ดโรเมโรครับผู้สื่อข่าว tier 1ชื่อดังนะครับแสดงความคิดเห็นส่วนตัวว่าเขาเองก็รู้สึกนะครับว่าณเวลานี้เดยองมีโอกาสไปเชลซีมากกว่า แต่ก็เป็นเพียงความรู้สึกของโรเมโรเท่านั้นนะครับและโรเมโรอีกเช่นกันนะครับบอกว่าในความรู้สึกของเขานะครับเดยองเนี่ยอาจจะย้ายทีมในสัปดาห์หน้านะครับแต่ว่าหลักๆคือเชลซีเนี่ยจะต้องยื่นข้อเสนอก่อนครับซึ่งพวกเขาเองเนี่ยก็จะต้องแน่ใจก่อนนะครับว่านักเตะเนี่ยต้องการย้ายมาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับพวกเขาถึงจะส่งข้อเสนอไปนะครับสำหรับฟากยูไนเต็ดเนี่ยยังไม่มีข่าวใดๆนะครับว่าทีมเนี่ยจะเบนเป้าไปที่เป้าหมายใหม่ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวเซตบอลนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้เดยองก็มีอยู่2 choice ครับ choice แรกคือใช้นักเตะที่มีให้ดีที่สุด ซึ่งก็อาจจะหมายถึงเฟร็ดแล้วก็เจมส์การ์เนอร์นะครับและ 2 คือเป้าหมายของเทนฮากอาจจะมีครับแต่ว่าสื่อระดับสูงเนี่ยยังไม่รู้นะครับแม้ว่าทีมเนี่ยจะมีข่าวกับฟาเบียนรูอิสจากนาโปลีเข้ามา ซึ่งเป็นนักเตะที่แฟนบอลยูไนเต็ดอยากได้พอสมควรทีเดียวนะครับแต่ว่าข่าวกับฟาเบียนรูอิสเนี่ยมาจากเจมส์ร็อบสันระดับ tier 4ครับฉะนั้นความน่าเชื่อถือเนี่ยมันก็ยังไม่เยอะนะครับส่วนในกรณีของเบนจามินเซสโก้นั้นผมขออนุญาตยึดจากรายงานของร็อกวิสโควิชนะครับผู้สื่อข่าวที่รายงานดีลนี้ได้ยอดเยี่ยมมาตลอดจากสโลเวเนีย ซึ่งระบุว่าณเวลานี้เซสโก้นั้นยังไม่ได้เลือกสังกัดใหม่นะครับซึ่งยูไนเต็ดคือหนึ่งในทีมที่แสดงความจำนงให้ความสนใจเซสโก้มาตั้งแต่แรก และถ้าเซสโก้เลือกแล้วเนี่ยสโมสรที่เซสโก้เลือกก็จะดำเนินการอย่างชัดเจนเพื่อปิดดีลนะครับซึ่งสถานะตอนนี้ตัวนักเตะอาจจะสนใจย้ายทีมในปีหน้า และเรดบูลซาลซ์บวกเองก็ต้องการใช้เขาอีก1ปีที่ออสเตรียนะครับแล้วก็ยังไม่ต้องการขายเขาในตอนนี้ อีกหนึ่งทางเลือกก็คือทีมผู้ซื้อเนี่ยอาจจะต้องปิดดีลซื้อขาดไปนะครับแล้วก็ปล่อยเซสโก้กลับมาเล่นที่ซาลซ์บวกก่อนสำหรับยูไนเต็ดเนี่ยอาจจะไม่สะดวกทำแบบนั้นนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยขาดแคลนผู้เล่นในตำแหน่งศูนย์หน้าณเวลานี้นะครับฟาบริโซ โรมาโน่ก็รายงานไปในทางเดียวกันกับวิสโควิชนะครับว่าเซสโก้จะตัดสินใจอนาคตภายในสัปดาห์หน้าหรืออีกไม่กี่วันข้างหน้าครับแต่เกมที่พบกับไบรตันค่ำนี้นะครับแฟนๆยูไนเต็ดคงตั้งคำถามว่าแล้วใครจะยืนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าแทนอองโตนี่มาซิยาวกันล่ะกระแสเนี่ยจับจ้องไปที่คริสเตียโนโรนัลโดก็จริงนะครับแต่ว่าสื่อท้องถิ่นอย่าง Manchester Evening News และก็สื่อระดับสูงอย่าง Lord Ridwell tier 1จาก The Athletic ระบุว่าคนที่น่าจะได้ยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าคือแอนโทนีอีลังกานะครับจุดสำคัญคืออีลังกาสามารถสลับกับแรชฟอร์ดไปเล่นริมเส้นได้ และ 3 ตัวบนของยูไนเต็ดไม่ว่าจะเป็นแรชฟอร์ด อิลังกาหรือว่าเจดอนซานโชเนี่ยก็จะยืดหยุ่นแล้วก็สลับตำแหน่งกันได้ทั้งหมดอย่างหลากหลายนะครับส่วนคริสเตียโน่เนี่ยต้องรอดูความฟิตก่อนนะครับว่าพร้อมจะลงเล่นหรือเปล่าแต่ว่าการซ้อมอย่างหนักเพียง2สัปดาห์ดับความฟิตและการจูนเข้ากับเพื่อนๆเนี่ยจะเพียงพอที่จะเอาชนะใจเอริกเทนฮากหรือไม่ก็คงต้องมารอดูกันในช่วง2ทุ่มคืนนี้นะครับลุ้นให้ปีศาจแดงเก็บ3แต้มแรกและประเดิมฤดูกาลใหม่อย่างสวยงามนะครับไม่รู้ว่าหนทางจะเป็นอย่างไรแต่ก้าวแรกต้องเดินไปด้วยหัวใจที่มุ่งมั่นพร้อมกับแฟนบอลอย่างพวกเราที่จะจับมือไปด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวครับสามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอขอบคุณ Suzuki Hara Jeans และ FIFA Online 4